กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมช่องกาน้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้กาน้าอันนะ คาบเช้ากาน้าก็บ่ได้ไปเวียกงานไสเด้อพี่น้องนะ มีแต่สิไปคาบแลงเอาเนาะ เฮ็ดอยู่ใกล้ๆเซโนนี่พี่น้องเอ้ย ไปกับเป็ดไอ้นกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาเบิ่งนี่พี่น้อง มันมีของดีอยู่นี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องฮู้ว่าเป็นอีหยังเด้อพี่น้องเด้อ กาน้าบ่ได้เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อ นี่โต๊ะหินนี่ เดี๋ยวสิยกออกมาให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ในโต๊ะหินนี่พี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันหนัก เดี๋ยวโทรบอกอ้ายไปแล้วมายกซอยนี่ มีของดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอเคเนาะ ถ้าอ้ายเพ็ญมาก่อนพี่น้องเอ้ย โทรบอกไปแล้วกิน
เบิ่งสองอ้ายน้องเพิ่นสิเฮ็ดหยังพี่น้อง โอ้ ออกมาแล้ว นำแข้งนำขาซุมเจ้าเต็มเลย ซุมเจ้า มันบ่ตอดเนาะ
เอาบ่นี่
ฮะ โอ้ย ข่อยย่านมันตอดเฮ้ย เฮ้ย อย่า ให้มันใหญ่ก่อนเป็นหยัง
ใหญ่ส่ำนั้นนะ
ใหญ่ส่ำนี้บ่ <laughs> ผมว่าผิดแล้วข่อยย่าน โอ้ หลายอันแท้นะ โอ้
อย่าไปเว้าเด้ คันเว้าบ่ได้เด้ เสืออยู่เด้
เบิดละเฮ้ย มิมแล้วว่าเขาเอิ้นเฮ้ย
เพิ่ง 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 มิมนะ
ต้องกูด กูในหมวกกันน็อกบ่เว้าเลย พัดเอาแม่ในหัวนี่ เออ ในหมวกกันน็อกมาแล้ว เต็มเลย
เต็มเลยอยู่หมวกกันน็อก โอ้ย แต่น้ำมันบ่มีนะ
อย่าหักนะแม่
ตายแล้ว อันนั้นบ่ อันนั้นบ่น่า น่านำหัวเจ้าเต็มเลยน่า
ตกเด้อ
เดี๋ยวมันก็เข้าโคนมันน่ะ
แล้วมันเฮ็ดฮังใหม่อีกบ่
ไปแล้ว อยู่บ่
เจ้าคือหูเฮ้ย เจ้าใครเบิ่งว่าทีแรก ลูกเจ้าแห้งหมักเล่นแถวนี่ นี่มันตอดลูก
ไปแล้ว
ฮะ
คือฟองน้ำ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่าง
ใส่น้ำหวานมันพี่น้อยเดียวหนึ่งน้ำหวานมัน
ใช่
เด้นี่ น้ำหวานมัน ระวังได้เมฆเอ้ย มันตอดได้
นี่นี่นี่
นี่น้ำหวานมันมีแต่ในนี่ น้ำหวานบ่หลายปานใด
มามามาบ่ไปเลยเห็นบอก
เอออยากไปเสียได้อยากเล่นไปเลยได้นะหันนะ
กูเบอร์อยู่คนกูย่านบ่พี่มาเอาพี่พี่นี่มาเอานี่นี่นี่ นี่ มาเอาพี่เออบ่ไปครับ
น้อยจับมันไว้แล้วมันสิแล่นไปโต๊ะฮะ
ปัดเลยเด้เขาดอก
กินแล้วควงแล้วควงอยู่วันนี้จะเฮ็ดอีหยัง มาทางนี้ปะเนี่ย
เฮ็ดหยังกันนะกะลี่อยู่วะนี่
หัวจังขนาดนั้นหมวกกันน็อกกระตุนมันจับมันกระตุนหมวกกันน็อก
ถอดเอารถหมวกกันน็อก
เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อ
วิ
ใส่น้ำมันวะ เห็นได้เอาน้ำมันนี่น้ำมัน
ได้นำ
เขาก็บีบเลยแล้ว
ฮะ
บีบแม่น้ำ
พี่น้อง
นี่นี่เอาหน้านี่น้ำนี่
เข้าใจ
น้ำผึ้งสดๆพี่น้อง
ดึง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 
อ่ะก็เคยกิน
บริต่อจะบ่
ปากตีเงี้ยเป็นปากตีมันเซ็ตนะ
จับเลยพี่น้อง
อย่าได้กินเลยอย่าเข้าไปใกล้นั่นได้ เออเขาคุ้มตาจะได้
เห็นได้หนึ่งเอาบนนี้เฮ้ย
เอาให้อ้ายแม่แผ่นหนึ่ง
หนึ่งบ่ได้
หืม
มันเป็นแนวหนึ่งเป็นต่อ
กินเลยบ่ เขาว่าบองก็ได้แต่บองเรา
บ้อง
ฮะ
เริ่มมาแล้ว
จับ
กินเลยบ่นี่ กินแม่เพนกินแล้วสับปะ
กินเลย ปานนั้นเป็นวัด
หืม
เอาไว้แม่แช่เย็นไว้ดองใส่เหล้า แช่เย็นไว้
แล้วทางตัวมีขิงหย่อนมัน กินสดๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ
มาห้ามขึ้นไปก่อนบ่
บ่บ่
วางไว้นั่นแหละ
ต้องหามดอกทำแม่มันหยุกมัน เสียบมาก่อนเนาะ
หาเคยกินครั้งแรกน้ำผึ้ง ไม่เคยกินแต่เป็นครั้งแรกไม่เคย
ดองใส่เหล้า
ให้ขิงหวานไหมเพียง
ไม่ขิงหวานมันนี่นี่มันขิงหวาน แช่ตู้ไว้
ตัวนี้ไว้ดองบองเหล้าตัว
ใส่กล่อง ใส่กล่องแล้วแช่ตู้ไว้
เดี๋ยวให้ก้อนแผ่นหนึ่ง เอามาก่อนนะ ไปกินนะ
เดี๋ยวสิไปหาแม่มัน
ให้ก้อนแผ่นหนึ่งไปพี่น้องเอ้ย
แม่น
เหลือสามแผ่น กินกับข้าวก็ได้เนาะ
ได้คือกัน บีบเอาน้ำมัน
ผัดนางมันได้เหรอ
ฮะ
นางมัน
เดี๋ยวเฮ็ดจั่งใด๋สิจีบเอาซะบ่นางมัน
เขากินเบิดฮังเลยเนาะ
เออ บีบก็บีบเบิดฮังมัน
ให้มันเฮ็ดใหม่พี่น้องเอ้ย พี่น้องก็สิยกใส่ต่อพี่น้องเอ้ย ถ้าแม่มันอันนั้นพุ้นละ ได้หลายเติบเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนนี้ก็น่าสินั่นนะ ตีงมันเบิ่งมาแต่ไสวะ เปิดแฟลชเบิ่งก่อน หลายเติบพี่น้อง มันเฮ็ดใหม่เอา บ่ตอดปานใดพี่น้อง มันบ่ใจฮ้ายคือเผิ้งฮังเด้อพี่น้อง เผิ้งโขนนี่ ถ้าเผิ้งฮังแล้ว โอ้ย ตอดได้ระดับนี่แหละ เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็ลูบท้องแล้ว อันนี้ก็กินนอนแล้ว อันนี้ก็บ่จักเผิ้งจักหยัง บ่จักเผิ้ง บ่จักแมงวันพี่น้อง ลูเข้าไป พอเราย้านเผิ้งตอดอยู่นี่ก็ นอนแล้วนี่ก็ ลูเข้าไปเนาะ บ่จักเผิ้งเลยเนาะ มันตอดนะแม่ จักแม่หนึ่ง เออ คือสิเจ็บขนาด <laughs> ย้านไห้ออกมาเลยพี่น้องเอ้ย นอนละ นอนเลยหมาน้อย <coughs> คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์ทุกคนเข้ามารับชมช่องกานะเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย พบพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดเวียกละบัดนี้ก็